ส่วนกลางคือฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำยาวๆแบบนี้ให้เพื่อนๆเลยนะจ๊ะ
ความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งของห้องนี้นะคะ ก็คือระเบียงใหญ่มากแล้วก็ครัวอยู่ข้างนอกนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะสองสาว RARECONDO ค่ะเหมียวค่ะ
นัตตี้ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูคอนโดแบบ rare item อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่แนท
อยู่ที่ Regent Home 12 ค่ะ ถือว่าเป็น Rare Area เลยนะคะ เพราะตรงนี้ข้างหน้าโครงการของเราเนี่ยใกล้จะเสร็จก็คือสถานีรถไฟฟ้าภาวนา
อ้าว
แต่ว่าถ้าเกิดใกล้สุดตอนนี้ก็คือจะเป็น MRT ลาดพร้าว ซึ่งอยู่แบบว่าไม่ไกลเลย แล้วซึ่งข้างหน้าเราก็มีพี่วินสามารถ 5 นาทีถึง MRT เลย แล้วก็ถนนสำหรับใครที่สำหรับขับรถเองนะจ๊ะ ตรงนี้มันก็ใกล้กับรามอินทราเอกมัยถนนทะลุไปรามอินทราเอกมัยทะลุไปรัชดาได้นะคะ หรือว่าจะไปตรงโชคชัย4ก็ได้เลยใกล้ๆ ซึ่งเป็นแหล่งของกินเยอะมาก
ยังเหมือนเดิมเพราะว่าจะต้องมีแหล่งของกินถึงจะถือว่าเป็น
จ้ะ
rare item ของพี่แนทนะจ๊ะ
แล้วบอกว่าหน้าปากซอยไม่ใช่หน้าปากซอยหน้าโครงการเนี่ยร้านข้าวถึง2ร้านนะคะเราชิมมาหมดแล้วว่าอร่อย
ก็คือที่นี่นะคะคือ Regent 12 ค่ะ จะเป็นคอนโดแบบ low rise นะคะ 8 ชั้นมีทั้งหมด 3 ตึก ตอนนี้เรายืนอยู่กันที่ส่วนกลางนะคะ ที่นี่เขาจะมีส่วนกลางคือฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำยาวๆแบบนี้ให้เพื่อนๆเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาใช้บริการได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราดูส่วนกลางแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามพา
ตามพวกเราไปเลย
เดี๋ยวตามพวกเรามาเลย นี่ถึงตึก C แล้วนะคะ ตึกที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูห้องกันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นตึกที่อยู่ด้านหน้าโครงการเลยนะคะ ตรงนี้ด้านใต้ตึกนะคะ ที่นี่เขามีจัดตู้เต่าบินนี่แล้วก็มีตู้เซเว่นไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถที่จะมากดน้ำแล้วก็เอาไปกิน ที่ห้องของเรานะคะ ซึ่งเราตกแต่งสไตล์คาเฟ่ให้ ยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะ ที่นี่เขามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากเลย ก่อนเข้าตึกเนี่ย เราก็คือต้องแตะคีย์การ์ดก่อนถึงจะเข้าได้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะจ๊ะ นี่มาถึงห้องเรากันแล้วนะจ๊ะ ห้องนี้ของเราอยู่ชั้น 3 นะ
ใช่ ก็คือเราก็ติดระบบ digital door lock ให้เหมือนเดิมตามสไตล์ของ RARECONDO เลยนะคะ ซึ่งระบบ digital door ของเราเนี่ยเป็นระบบ 5 ชั้นใช้ได้ทั้งระบบนิ้วมือคีย์การ์ดหรือว่ารหัสผ่านก็ได้นะจ๊ะ เข้ามาดูในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่เข้ามานะจ๊ะจะเจอห้องขนาด 31 ตารางเมตรค่ะ มาดูโซนแรกกันนะคะ อันนี้เป็นโซนพักผ่อนตามสไตล์ของเรานะคะ ชาว RARECONDO ก็คือเราตกแต่งไว้ให้ครบนะคะ ติดไฟดาวไลท์ติดกรอบรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโซฟานะคะ อันนี้เราจะบอกเลยว่าเป็นโซฟาแบบใหม่ที่เราหามาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นโซฟา 3 ที่นั่งมาพร้อมกับพรมนุ่มๆนะจะเอาไว้นั่งดูสมาร์ททีวีจอใหญ่แบบนี้ได้เลย ที่นี่นะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเพื่ออยากจะนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะนั่งดูทีวีพักผ่อนกับครอบครัวก็ได้นะจ๊ะ มีอีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนอเนกประสงค์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่แนทพาดูกัน
ใช่ มามุมนี้จะเป็นมุมแบบว่าคาเฟ่เล็กๆนะคะ คือเพื่อนๆสามารถเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงาน หรือว่าจิบกาแฟกินตอนเช้าอ่านหนังสือไปดูงานตามตาราง agenda ของเราไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปห้องนอนกันดีกว่าค่ะ
โซนถัดมาเป็นโซนห้องนอนนะคะ อันนี้เราเนี่ยทำกระจกสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะกั้นระหว่างห้องพักผ่อนกับห้องนอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เข้ามาปุ๊บนะจะเจอกับเตียงนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เราจัดเตียง 5 ฟุตไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราตกแต่งเนี่ยตัวผนังเนี่ยให้ล้อไปกับตัวห้องพักผ่อนนะคะทำให้ทั้งห้องเนี่ยโดยรวมมันจะ smooth มากยิ่งขึ้น ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เราจัดโต๊ะเครื่องแป้งกับตู้เสื้อผ้าไว้ให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าเซ็ตกับโซนเตียงแบบนี้เลยนะ
เจ๊เอ๋ <laughs> ความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งของห้องนี้นะคะ ก็คือระเบียงใหญ่มากแล้วก็ครัวอยู่ข้างนอกนะจ๊ะมาดูกันเลย นี่ กันด้วยกระจกใสๆอย่างนี้นะคะค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็กันเสียงได้ค่อนข้างดีนะคะ ตรงระเบียงนะคะจะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากนะคะ สามารถทำสวนขนาดเล็กแล้วก็ติดเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็สามารถติดราวตากผ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ และจุดน่าสนใจของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องครัวปิดค่ะแน่เข้ามาถึงโซนครัวจะเห็นว่าห้องครัวกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ พร้อมซิงค์ล้างจานให้เพื่อนๆนะคะ แล้วส่วนตรงนี้เราก็คือติดชั้นวางของสำหรับใส่พวกจานชามหรือว่าเครื่องปรุงรสสำหรับสายที่ชอบทำอาหารนะคะ อีกจุดหนึ่งของห้องนี้ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็คือโซนห้องน้ำค่ะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูโซนห้องน้ำของห้องนี้นะคะ ด้วยจัดสีแบบ two-tone นะคะ ขาวดำตัดกันนะคะทำให้ดู relax แล้วก็สไตล์ modern นะคะ มาพร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้นะจ๊ะ ดังนั้นก็คือ พื้นที่พอเหมาะแบ่งแยกส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถ relax ในห้องน้ำได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปของห้องนี้กันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงบ้างจ้า อยากเป็นไมโอนี่จะเสกให้เพื่อนมารักห้องนี้แตนแตน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากชมห้องนี้ไปแล้วชอบกันไหมเอ่ยนี่
มีใครที่แบบหลงรักห้องนี้เหมือนพวกเราบ้างคะตั้งแต่เหมียวกับพี่แนทเนี่ยพอพาดูห้องนี้นะคะ
ใช่
อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้เลยเพราะว่าห้องมันกว้างมากๆ แล้วก็แบบ
อืม
เฮ้ยได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งห้องอะ
ใช
แม้กระทั่ง่พื้นนะเขาก็เปลี่ยนพื้นให้ใหม่โดยเป็นพื้นกระเบื้องยาง SPC ที่มีความทนทานแล้วก็ยังมีความสวยงามเป็นลายไม้แบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอะเข้ากันได้ดีกับตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเลย
เข้ากันกับ ใช่แล้วก็มีการติดไฟแบบว่าเน้นสีสันเนี่ยก็จะเห็นว่าปกติเราจะติดให้แบบว่า2ผนังใช่ไหมแต่ห้องนี้เราติดให้ถึง3ผนังเลยจ้า
แล้วสำหรับพี่แนทชอบอะไรเป็นพิเศษห้องนี้ไหม
ชอบมากจริงๆอะชอบมุม living room เพราะว่าปกติแล้วอะเราจะติดได้แบบมุมเดียวใช่ไหมอันนี้ก็คือเราสามารถแบบว่าโยกย้ายเฟอร์นิเจอร์หันมุมที่เราเลือกได้ด้วยก็คือปรับมุมเองได้แล้วก็ไฟเนี่ยได้แถมมาอีกก็เลยแบบว่าชอบห้องนี้มากๆ
ใครสนใจนะจะบอกเลยว่าห้องนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 นิดๆเองนะคะใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้เพียงแค่คุณนะคะเป็นพนักงานประจำทำงานมาแล้วอย่างน้อย1ปีนะคะเงินเดือนเริ่มต้นแค่ประมาณ 15,000 บาทเองที่สำคัญนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะกู้ร่วมบอกเลยว่าตอนนี้เราสามารถหาคนกู้ร่วมได้เป็นทั้งคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะคะรวมถึงตอนนี้ถ้าเกิดใครนะคะเป็นมีคู่รักแบบเพศเดียวกันนะคะก็สามารถกู้ร่วมกันได้
อือหือ อือหือ
สบายๆเลยบอกว่าเป็นโอกาสทองโอกาสพิเศษสำหรับคนที่อยากมีคอนโดอยากมีบ้านน่ารักน่ารักสไตล์คาเฟ่แบบนี้เนาะ
ใช่แล้วดอกเบี้ยตอนนี้ก็คือถือว่ายังถูกอยู่ด้วยนะจ๊ะทำให้ค่าผ่อนเนี่ยยิ่งถูกลงไปอีก
ใช่ๆๆบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยเข้าโครงการบ้านล้านหลังของธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนะจ๊ะดอกเบี้ยพิเศษคงที่4ปีเลยจ้า
1.99 เองอะใช่ไหมดอกเบี้ย 1.99 ดังนั้นนะค่าผ่อนก็จะน้อยลงตามอายุของผู้กู้นะจ๊ะแล้วที่สำคัญก็คือห้องนี้อยากแถมให้ทุกคนอีกละ ถ้าเกิดใครนะคะมาจาก YouTube หรือว่าวิดีโอจากคลิปนี้นะคะก็คือเราจะแถมตู้เย็นให้ไปเลย2ประตูตึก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 นะคะอภินันทนาการจากพี่แนทเอง
ได้เลยจากพิเศษขนาดนี้นะคะใครไม่รีบตัดสินใจนะคะเสียดายแย่เลยหากสนใจนะคะก็คือติดต่อพวกเราชาว RARECONDO ได้เลยนะคะมีทีมงานดูแลให้ทุกขั้นตอนสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปเสกห้องอื่นให้เพื่อนๆอีกดีกว่าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย